หากเวียงสาทำแล้วครับเมื่อวานก็คุยกันเอกชัยว่าหากเวียงสาทำแล้วเนี่ย ปีนี้มันพอไหมถ้าพอเนี่ยเราลองเอาเวียงสาเอาพื้นที่ที่ทำเนี่ย เป็นต้นแบบชุมชนต้นแบบเพราะ ในเวิร์กช็อปมันยังพูดเวิร์กช็อปมีประเด็นคือการขาดเรื่องนี้อยู่ขาดชุมชนต้นแบบ ก็คงต้อง อาศัยโครงการอื่นๆแม้แต่โครงการของภารกิจสัตว์เศรษฐกิจที่อาจารย์วัชรพงษ์ท่านจะเป็นหัวหน้าแผนงาน ก็จะลองดูว่าเราลองทำเป็นชุมชนต้นแบบดูสักหน่อย ก็เลยพยายามจะเกริ่นให้เห็นว่าในเมื่อภาคบ่ายเรากำลังจะเดินไปตรงนั้นเนี่ย เราก็จะเป็นประเด็นปัญหาเวลาเข้ากรรมการผู้ทรงแล้วเข้าในตัวพีเวลาเราชี้แจง สมมติทางกรรมการท่านที่พีท่านถามก็จะได้ตอบได้ว่าเรายึดคัมภีร์ที่เราไปประชุมเวิร์กช็อปที่เชียงใหม่กันมามันเป็นเสียงสะท้อน ซึ่งตัวประธาน เองตัวกรรมการ PC และผู้ทรงเองก็ถือว่าทุก เป็นพันกิโลเป็นตัน
ตันค่ะ
วันละ เอาคืออยู่ที่เราเก็บเงินอ่ะอยู่ที่เราค่าใช้จ่ายวันหนึ่ง
ค่ะ
ได้เท่าไหร่
วันหนึ่งถ้าหักค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่ อย่างที่เพิ่งหักค่าสีทั้งหมด
รถหนึ่งมันได้ประมาณ 5-6 ตัน รถหนึ่ง แต่ละเจ้า
ในวัน
แล้วก็ที่เชียงใหม่กับที่แม่ฮ่องสอน ทีมงานหนูก็ standby ก็คือ เขาเอามาแล้วก็เทใส่กระสอบสีแดงกระสอบตาข่ายแล้วก็ขึ้นตู้เลย อันนั้นก็จะง่าย
เอาที่แม่ฮ่องสอน
ใช่หนูรับทั่วภาคเหนือ
มาเข้ามาคือรับ
อาศัยธรรมชาติฝนถ้าปีไหนฝนไม่ดีมันก็รายได้ก็ลด
ครับ
ขนาดฝนดี รายได้ก็ยังไม่คุ้มกับการลงทุน ปัจจัยการผลิตมันสูง ราคาปุ๋ยก็สูง ราคาก็ตกต่ำอย่างปีนี้ราคาตกต่ำมากเลย
ข้าวโพด
ครับ
โอเค
จริงๆถ้าเป็นปลูกพืชผสมผสานอย่างนี้ก็ดีแต่เป็นแนวทางที่อยากให้ หน่วยงานหรือว่าอะไรสักอย่างมาส่งเสริมด้านหนึ่งการตลาดยืนไว้ก่อนสองพืชผลที่ทำแล้วมันมีอะไรขึ้นให้ชาวบ้านได้ดี แต่ยางพาราก็หันมาปลูกกันเยอะละ หลายปีละ
อันนี้
ก็พอเราพ่นยอยสั่งนะคะไป แล้วก็ครบประมาณ14 วัน
ยังไม่ไถยังไม่อะไรใช่ไหม
ไถก่อนไหม
ไถค่ะก็คือไถไปแล้วแล้วก็เขาก็ตีไป
คือไถแบบนั้น
ใช่ค่ะไถแบบนั้น
แล้วก็ตีพรวนหรือยังครับ
ตอนที่ย่อยใช่ไหมคะตอนที่พ่นย่อยยังไม่ได้ตีพรวนค่ะ
เขาเรียกว่า ไถดา
ไถดา
ไถดาฐานเจ็ด
แล้วก็พ่น
ค่ะพ่นแล้วก็ใส่ไว้ประมาณ7 วันแล้วก็เกษตรกรเขาก็จะไป เขาเรียกว่าพรวนที่ให้มันนั่นนะคะ
พ่นย่อย
มีมูลแกะมีมูลหมู นะครับ อันนี้ได้มาจากมทร
มทรครับของมทร
เพราะเราไปช่วยอาจารย์ที่คณะแต่ละคณะคณะหมูคณะเลี้ยงแปะเลี้ยงวัว
เขาเลี้ยง
เราซื้อนะครับกระสอบ
ซื้อนึกว่าให้ฟรี
ไม่ไปซื้อครับ
ซื้อ
เพราะว่า มหาลัยไม่มีตังค์ไปซื้อฟางให้วัว
อ๋อ
เราก็เนี่ยช่วยกัน
โรงเรียนช่วยกัน
ช่วยกันไปช่วยกันมา
นะครับของมหา
ช่วย
ดีดี
ลัยจะใช้ตัวเปลือกข้าวโพดอาจารย์ครับ
เปลือกข้าวโพด ทำให้วัวกิน
ใช่ครับ เราก็ออกมามีหมู มีแกะ
อ๋อ
มูลแกะมีมูลหมูแล้วก็มูลวัว
เอาละ ได้วัตถุดิบมาทำปุ๋ยหมดละ
ใช่ครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือถั่วเหลือง อันนั้นถั่วเหลืองและกากถั่วเหลืองนะครับ ตรงนู้นเป็นกากถั่วเหลืองนะครับ อันนี้ก็ได้